สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแอมมีผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะแอมที่แอมแนะนำนะคะ จะเป็นยาหอมแก้ลมนะคะสำหรับท่านใดที่มีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ แก้ความผิดปกติของหัวใจนะคะ หรือท่านใดที่มีอาการมือชาเท้าชานะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเอ่อแก้มือชาเท้าชานะคะทำให้นอนหลับสบายหลับลึกขึ้นนะคะ ตอนนี้แอมมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ขายขวดเดียวนะคะ ขวดละ สามสิบห้า บาทค่ะ ถ้าเป็นแพ็คสิบขวดนะคะ ตกแพ็คละ สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สาม หก หก นะคะ หรือจะทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สาม หก หก ค่ะ ค่ะ แอมขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ